กูโดนแทง
ไม่เกี่ยวไอสัตว์จ้องจะเข้าไปกินแต่เหล้ามึงอะ
เมื่อ องค์หญิงพระเจ้า
เออไม่ได้ยัดหาเหล้า
ความปลอดภัยเกล้าหม่อมรับประกันเลยว่าไม่มีเกิดขึ้นอีกเชิญเสด็จเถอะพระเจ้าค่ะ
นี่ สอนเพชรไม่เป็นอะไรเลยเหรอเมื่อกี้เนี้ย
สบายมากพระเจ้าค่ะเรื่องจิ๊บจอยแค่นี้แค่นี้ครับโอ้โหเรียบร้อยแล้วพระองค์ท่าน
สอนเพชรไม่เป็นไรก็ดีแล้วแต่ว่าหญิงอ่ะ
เอาไม้จุก
เกิดอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะ
ปวดขา
จับไม่ได้ด้วย
ปวดขา
องค์หญิง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าแล้ว
เมื่อกี้ยังเดินมาดีๆอยู่เลยตอนนี้เป็นอะไรไปคะเนี่ย
นี่หญิงปวดขาหญิงเดินไม่ไหวแล้วพี่
เดินไม่ไหวแล้วทำไมอ่ะ
องค์
เดินไม่ไหวแล้ว
ปวดขาพระเจ้าค่ะ
อุ้ยตายแล้วแถวนี้ก็ไม่มีหมอนวดซะด้วยดีทำไงเนี่ย
ใช่
องค์หญิงประทับข้างบนก่อนพระเจ้าค่ะ
มีหมอนวดไหมแถวนี้
นี่ แสดงว่าสอนเพชรน่ะให้เราหยุดพักเดินทางใช่ไหม
ก็ได้พระเจ้าองค์หญิงแต่เกล้าคุณหมอไม่กล้าที่จะแตะพระวรกายองค์หญิงแม้สักนิดเดียว
นี่หญิงบอกไว้เลยนะ
ไม่ได้นะ
ว่าถ้าเกิดว่าสอนเพชรอยากให้หญิงเดินทางต่อเร็วๆสอนเพชร มานวดให้หญิงไหม
มานวด
หญิงจะได้หาย
มันจะไม่ดีนะเจ้าค่ะองค์หญิง
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้ยิบหายเดี๋ยวกูจะฟ้องน้องหมิว
ไม่ดีนะไม่ดี
ดูท่าทาง
รีบเลยนะ
ไม่ใช่เรากลัวว่าผู้ร้ายเขาจะมาทำร้ายก็เลยนั่งข้างๆองค์หญิงไว้ก่อน
กูจะฟ้องหมิวมึงมาทำอะไรปุย
อันนี้นางเอกกับฉันด้วย
เบาๆนะไม่ต้องพูดมากนะน้องหมิวเขาตะแคงหูฟังอยู่
ใครที่ไหนแล้วมานอน
มันจะดีเหรอองค์หญิง
นี่ดีสิถ้าเกิดว่าหญิงเดินไปแล้วถ้าเกิดว่าเป็นลมล้มพับขึ้นมาสอนเพชรก็เดือดร้อนอยู่ดี
ใช่ใช่พระเจ้าค่ะงั้น
ใช่ใช่ใช่ถ้าเป็นลมขึ้นมาจะอุ้มไหวเหรอฮะ
องค์หญิง องค์
อุ้ย
ไอ้บอย ไอ้บอย
มึงเป็นอะไรอ่ะมึงเป็นอะไร
ไอ้สัตว์โดมเขามาถ่ายน้องซัน
กูจะไม่รู้เหรอ
งั้น
นึกใครจะมาทำอะไรน้องซันกูปกป้อง
โอ้โห เรียกแข้งเรียกขา
บอย อันนี้ช่วงหิวกระแส
อะไร
องค์หญิงพระเจ้าค่ะเดี๋ยวกระหม่อมจะนวดให้นะพระเจ้าค่ะ ขอประทานอภัยนะพระเจ้าค่ะ
นวดเป็นเหรอ
หญิงปวดขา เนี่ยแต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรง
อ๋อเจ้าค่ะ ยากจริงหนอหมอ ไม่อยากจะนวดจะหายเมื่อยปวด มินี่
นี่ไม่นวดหญิงไม่หายอ่ะ
ก็ขัดไม่ได้ ใจก็ไม่ดี พระยอดนารี เล่าลือ
หญิงปวดที่เขา นวดเราสักครั้ง
ขอพระเจ้าค่ะ
อย่าทำเป็นนั่งเฉยนิ่ง หรือเหยียดหยาม
พระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะ
ไม่ตามใจหญิง มาทำอ้อยอิง หูอื้อ
สองข้อแล้วสองข้อ
ขยับละขึ้น ไม่ฝืดไม่คำแล้วก็ทำตามแก้วตา
นวดแรงๆสิ
พอเริ่มเข้าใกล้เฮ้ย ใจนึกกล้า หมดความศรัทธา นับถือ เห็นแก้มนวลชวนให้สนุก ก็เลยใช้ จมูก แทนมืออุ๊ย
ทำอะไรเนี่ยฮะ สอนเพชร นี่เจ้ากำลังทำอะไรเนี่ยฮะ
แบ กรักมานา
กูอยากเป็นน้องซันจัง
น มานานแสนนานเต็มที
ขอบคุณเสียงปรบมือครับ
พี่ ดูสอนเพชรสิ
อ้างว้างเดียวดายอย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา
ฉันก็ชอบเขาเหมือนกัน
และกลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งน้อย เหงา เห็นมีแต่เงา
นะคะ
เป็นเพื่อนตลอดเวลา ขอบคุณครับ
แบกรักจนเหนื่
ขอบคุณครับ
อย จนเมื่อยหัวใจ
ขอบคุณมากครับ
เต็มทน
ขอบคุณครับ
เฝ้าเลี้ยวหาใคร จวบจนมาพบพี่ยา แรกเจอ
จริงหรือเปล่า
คุณพี่ก็ฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้อง กัน
เป็นปุ๋ยได้ ไหม เป็นปุ๋ยได้
จะดีไหม
ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างสัน
เก่าเก็บแค่ไหน แต่อย่างไร ก็ยังเป็นหวาน
เหมือนเหล้า ที่หมักไว้นาน ยิ่งหวาน จับใจ
แบกรักมาหนัก
ไม่หนักหรอก
มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร
ถ้า หากผู้ยินดี จะพลีหมดดวงใจ
ไม่อยากทะเลาะกับหมิว
รายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน
รักน้องซันเชียร์น้องปุยขอเสียงไปแล้ว
ฉันรักคุณแล้ว
อีกสักครู่พบกับน้องหมิวนะ
และพระองค์ท่านรู้ขึ้นมา ตายเลยนะ
ไม่ใช่อะสินี่ตัวเองกำลังทำอะไรเนี่ยรู้ตัวหรือเปล่า
ไม่ทันแล้วอ่ะจับมือไปด้วยกันแล้วแล้วก็ต้องเดินไปข้างหน้าด้วยกันแล้ว
สบายแล้วมีนางเอกประจำอีกหนึ่งคนแล้ว
ในค่ำคืนพรุ่งนี้ใครจะไปเผาเจ๊จุกขอเสียงหน่อยเร็ว
ยอมรับ เราหวังด้วยนะพี่เจ้าค่ะ
อ๋อยังไม่ตายยังอยู่
นี่
หยอกหยอก
ไม่ต้องเขินใครแล้วหญิง
มาทำเจ้าชู้นะ
เป็นปุ๋ยได้ ไหม
เป็นสันได้ ไหม
ที่จะเป็นไทย รักรักหากหายังหวัง
กูว่าเดี๋ยวคนดูเสียงแห้ง
เจ้าเจ็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวาน เหมือนเหล้าที่หมักไว้นานยิ่งหวาน จับใจ
แบกรักมาหนัก
ไม่หนักหรอก
มาหนัก
อุ้มสบายเงี้ย
เพราะเป็นรักใช่เหรอ
จริง
โอ้โห
รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง
ดนตรีไม่มีมึงก็เต้นกันได้ดิ
ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร
ขยันที่หายเต้นชุดนี้
ถ้า ปุยยิ้มดี
หลุดมา
จะพลีหมดดวงใจ
ดนตรีไม่มี
ถ้า ปุยยิ้มดี
ไม่จบเลย
จะพลีหมดดวงใจ
เก่งไม่เก่ง ซัน จักรจี้ดิจักรจี้
ร้ายดียังไง รักเธอ จนตาย จากกัน
เสียงมาเสียงมาเสียงมา
จุบจุบจุบ
เดี๋ยว กัน โอ้โหมึงดูแม่คนนี้สิ
ทำไมอ่ะ
ฟันหน้าก็ไม่มีแล้วแต่เสียงดีกว่าเขาเพื่อน
องค์หญิงเพคะ ทำอะไร
จุกจุกไหม
นี่
สวยมาก
หญิงอยากรู้ว่า เมื่อกี้เนี้ย สอนเพชร ตั้งใจหรือเปล่า
ไม่ได้ตั้งใจพระเจ้าค่ะ
ไม่ตั้งใจเหรอนี่หมายความว่าไงฮะ
โอ๊ย โอ๊ย
ตบทำไมอ่ะ
โอ๊ยเดี๋ยวองค์หญิง
งามไส้รีบตบ เฮ้ยตอนเพชร
ไอ้เพื่อน
เอางี้ดีกว่ากูไม่อยากอยู่กับมึงแล้วมึงผิดคำพูดก็ให้คำปริยายกับพวกมึง3
เฮ้ย
ข้อ ข้อ 1ห้ามองหน้าข้อ 2ห้ามแตะเนื้อต้องตัวห้ามข้อที่ 3ห้ามพักข้างแล้ว
ไอ้เพื่อน
กูกลับบ้านไปหาน้องสาวที่ถึง
เฮ้ย
รีบกลับกันเว้ย เดี๋ยวกูจะรีบไปหาเจ้า
เอ็งอยู่กับข้าดิ
กูไม่อยู่กับมึงแล้วเดี๋ยวกูจะกินมึงเปล่า
เฮ้ย ตายแล้วทำอะไรกันลงไปเนี่ยหายหัวขาดแน่ กลับบ้านดีกว่า